ครับบัดนี้องค์แสดงนะครับ พระครูปลัดสุนิชัย ชนะทโพนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดเลขานุการ เจ้าคณะตำบลตะเคียนเลื่อนองค์แสดงแล้วขึ้นนั่งลงธรรมาสน์ตัวแทนได้จุดเทียนบูชาธรรมเป็นที่เรียบร้อยเชิญให้ท่าน ได้ตั้งใจ ถวาย ขันบูชาขันเทศนะครับได้ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สุทินัง วัตเมธานัง ปัจจัยยทานัง วัตถุทานัง อาสวักยวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง ปัจจัยยทานัง วัตถุทานัง อาสวักยวหัง โหตุตติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง ปัจจัยยทานัง วัตถุทานัง อาสวักยวหัง นิพพานังโหตุ
สาธุ
จายทุตสีปัณลาสียาจะปะคัตตะอัตถมี กาลาพุทเทนะปัญญาตาสัทธัมมัสสวนัตถิเม ปัณลสีโค อายันตาเนสัมปตาอภิลักขิตา เตนะยังปริสาธรรมังโสตุงอิทัสมาคตา สาธุอโยภิกขุสังโฆ ปุโรตุธัมมเทสนัง อยัญจะปริสาตภาอติกัตตวา สุนาตุตัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยะถาจะพุทธาโลกัสมิง อุปัชชันติปภังกรา เตอิมังธัมมังปกาเสนติทุกขูปสมัคคามิมันตีณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อพรรณนาคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นเครื่อง ประดับสติปัญญาส่งเสริมบุญกุศล แก่ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ขวนขวายใฝ่ใจในการบำเพ็ญกุศลคุณงามความดี อันเป็นการสร้างพื้นฐานของคุณธรรมและจริยธรรม สัมมาปฏิบัติตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ด้วยวันนี้เป็นวันสำคัญก็คือวันวิสาขบูชา ก็เป็นวันเพ็ญเดือนหก เป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและเป็นวันสำคัญของโลกโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชน ในวาระโอกาส วันอันสำคัญของพระบรมครูของเราทั้งหลาย ได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง พุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็ได้พร้อมใจกันมาประกอบซึ่งคุณงามความดีมีการให้ทานการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนา และการสดับตรับฟังพระธรรมเทศนาเป็นต้น เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและน้อมระลึกนึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ นับได้ว่าท่านทั้งหลายนี้ได้ปฏิบัติอยู่ในฐานะ พุทธศาสนิกชนที่ดี เพราะพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า พระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองดำรงอยู่ตราบนานเท่านานก็เพราะอาศัยพุทธบริษัทสี่ก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสก อุบาสิกาเป็นผู้สมัครสมานสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลและทำนุบำรุงเอาไว้ วันวิสาขบูชาเมื่อ 2,000 กว่าปีที่ล่วงมาแล้วนั้น เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเสวยวิสาขะ คือวันเพ็ญเดือนหกเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงอุบัติขึ้นในโลกในตระกูลศากยวงศ์ ทรงพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งแปลว่าผู้ยังประโยชน์ให้สำเร็จทุกประการ พระองค์เป็นโอรสของพระมหากษัตริย์ทรงพระนามว่าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา เมื่อถึงวันเพ็ญวิสาขปูรณมีพระนางสิริมหามายา ได้เสด็จประพาสอุทยาน ซึ่งขณะนั้นพระนางสิริมหามายาก็ทรงพระครรภ์ แก่ รอบที่จะประสูติโอรส ในขณะที่พระนางทรงเสด็จประพาสอุทยานอยู่นั้น ก็ทรงประชวรพระครรภ์ และได้ประสูติพระราชโอรสที่ใต้ต้นไม้สาละต้นหนึ่ง ในเวลาที่ทรงประสูติทรงมีพระวรกายสะอาดหมดจดไม่มีสิ่งใดแปดเปื้อน ปานประหนึ่งว่าดวงแก้ว มณีอันบริสุทธิ์ทรงดำเนินด้วยพระบาท พระพักตร์มุ่งสู่ทิศอุดร ซึ่งดำเนินไปได้7 ก้าวก็ทรงเปล่งวาจาอภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศแห่งโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐแห่งโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ย่อมไม่มีแก่เรา ดังนี้พระราชโอรสนั้นทรงเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยลักษณะของมหาบุรุษทั้ง32ประการ ฝ่ายพระเจ้าสุโธทนะทรงทราบว่าพระมเหสีประสูติพระราชโอรสก็มีพระทัยโสมนัสชื่นชมยินดี ทรงรับสั่ง ให้รับกลับพระนคร และได้จัดหาพระพี่เลี้ยงนางนมเฝ้าอภิบาลบำรุงเป็นอย่างดี เมื่อประสูติได้5 วัน ก็จัดพระราชพิธีถวายพระนามพระราชโอรส ตามพระราชขัตติยประเพณี ทรงขนานพระนามว่าสิทธัตถกุมาร อีก2 วันต่อมาก็คือหลังจากที่พระองค์ประสูติได้7 วัน พระราชมารดาก็ได้เสด็จทิวงคต พระราชบิดาก็ทรงมอบหมายให้พระมาตุจฉาเป็นผู้อภิบาลเลี้ยงดูพระราชกุมาร เมื่อพระโอรสเจริญวัยพอสมควรแล้ว ที่จะได้รับการศึกษาศิลปวิทยา พระราชบิดาก็ทรงจัดหาครูอาจารย์ที่มีภูมิความรู้ มาสอน พระราชกุมารก็ทรงเรียนมาได้เร็ว มีความรู้ความเข้าใจ ที่จะพออกพอใจของครูบาอาจารย์เป็นอันมาก ครั้นเมื่อพระราชโอรสเจริญวัยสมควรที่จะมีคู่ครองแล้ว พระราชบิดาก็จัดพิธีอภิเษกสมรส กับนางยโสธรา พระราชธิดากษัตริย์โกริยวงศ์จนมีพระราชโอรสองค์หนึ่งพระนามว่า ราหุลกุมาร และเมื่อพระชนมายุได้29 พรรษา พระองค์ก็ปรารภถึง ความแก่ความเจ็บความตาย อันเป็นภัยของสังขาร ทรงตรึกตรองด้วยพระปัญญาอันแยบคาย ทรงทราบในใจ ว่า เป็นมูลเหตุแห่งสิ่งเหล่านั้น จึงทรงเกิดความสลดพระทัยเหนื่อยหน่ายในกามสุขที่เคยมัวเมาลุ่มหลง ทรงคิดหาหนทางที่จะหลีกออกจากสิ่งที่ยั่วยุ ให้มัวเมาหลงไหลเหล่านั้น แล้วพระองค์ก็ทรงคิดในใจว่า ฆราวาสคับแคบเป็นทางแห่งธุลี บรรพชาเป็นโอกาสว่าง ผู้ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ก็โดยส่วนเดียว ไฉนหนอเราพึงปลงผมและหนวด ครองผ้าย้อมฝาดออกจากเรือนบวช เป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิด ดังนี้เมื่อตัดสินพระทัยอย่างแน่วแน่ ที่จะออกบวชแล้ว ก็ได้เสด็จออกผนวชที่ฝั่งแม่น้ำอโนมานที เมื่อพระองค์เสด็จออกบวชแล้วก็ทรงเสาะแสวงหาโมกขธรรมก็คือความจริงที่เกิด ทำให้หลุดพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ หลังจากที่ได้ศึกษา จากสำนักคณาจารย์หลายสำนักแล้ว ก็ทรงทดลองปฏิบัติตามทัศนะของอาจารย์เหล่านั้น เกือบจะครบ 6 ปี แต่ท่านก็ไม่สามารถบรรลุสิ่งที่พระองค์ปรารถนาคือมรรคผลได้ จึงได้หันมาบำเพ็ญเพียรทางใจ โดยดำเนินตามทางสายกลาง ก็คือมัชฌิมาปฏิปทาในปีที่ 6 นั่นเอง แห่งการบำเพ็ญเพียร เมื่อวันเพ็ญเดือน 6 หรือวันวิสาขบูชานี้ พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสรู้สัจธรรมก็คือรู้แจ้งแทงตลอดความจริงของโลก ซึ่งเรียกว่า อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์ทรงตรัสรู้อริยสัจก็คือความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ ในวันเพ็ญเดือน 6 วิสาขบูชานี้ พระพุทธองค์ก็ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพาน เหตุการณ์ทั้ง 3 ประการดังกล่าว ได้เกิดขึ้นในวันเดียวกัน นับว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นที่สุด ทั้งนี้เพราะอาศัยบุญบารมีที่พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญมาแล้วนั่นเอง เหตุนี้พระพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าทั่วโลก จึงได้ร่วมกันประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ซึ่งมีการทำบุญตักบาตรและเวียนเทียนเป็นต้น เพื่อเป็นการสักการะบูชา และเป็นการน้อมระลึกนึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ และสร้างเสริมคุณงามความดีให้แก่ตนเองด้วย อริยสัจสี่ประการที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้นั้นหมายถึง ความจริงอันประเสริฐก็คือความจริง ที่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่แปรเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น ประการที่หนึ่ง คือทุกข์ ทุกข์ในที่นี้หมายถึงปัญหาของชีวิต เป็นสัจธรรมที่มีประจำโลก ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นั้น เราจะต้องเผชิญปัญหา ที่จะต้องก่อให้เกิดความทุกข์ ทุกชีวิตที่เกิดมาแล้วก็จะต้องประสบปัญหาด้วยกันทั้งหมด ต้องเผชิญกับปัญหา จะมากหรือน้อย ก็แตกต่างกันออกไป ชีวิตที่ปราศจากปัญหา ย่อมเป็นชีวิตที่ไร้ความหมาย เราไม่อาจวิ่งหนีปัญหา ชีวิตได้ ผู้ที่วิ่งหนีปัญหาชีวิต ก็เหมือนผู้ที่วิ่งหนีเงาของตนเอง ย่อมไม่อาจทำอะไรได้ เพราะทุกนี้เป็นความจริง ซึ่งเป็นสภาพที่จะต้องรู้กำหนด รู้ให้ได้อย่างถ่องแท้แน่นอน พระพุทธองค์ทรงไม่ได้สั่งสอนให้เราวิ่งหนีทุกข์หรือรังเกียจทุกข์ ชีวิตเป็นทุกข์ แต่เราจะพ้นทุกข์ได้ ก็เพราะอาศัยชีวิต ประการที่สองก็คือสมุทัยหมายถึง บ่อเกิดของความทุกข์ หรือสาเหตุ ของปัญหาชีวิต ทุกข์หรือปัญหาต่างๆจะเกิดขึ้นเองไม่ได้ ย่อมต้องมีเหตุที่ทำให้เกิดขึ้น ทุกอย่างล้วนมีเหตุมีปัจจัย เช่นการไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ก็เพราะเราไม่แสวงหา หรือการเรียนสอบตก ก็เพราะไม่ขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียนนั่นเอง ดังนั้นพระพุทธองค์จึงสอนให้เรากำหนดรู้ว่าทุกข์เกิดจากอะไร เมื่อรู้สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์แล้ว ทรงชี้แนะ ให้ลดละเลิกสิ่งนั้นอย่างเด็ดขาด ไม่ควรทำสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าสาเหตุที่ทำให้เราเกิดทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่ควรละเสีย ประการที่สามคือนิโรธก็หมายถึงการดับทุกข์ หรือการแก้ปัญหาชีวิตในทางพระพุทธศาสนาก็ถือว่า ความทุกข์เกิดขึ้นที่ไหน ก็ต้องดับที่นั่น ต้องพิจารณาหาสาเหตุ และต้องดับที่เหตุ เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นมาจากปัญหา บางสิ่งบางอย่าง ก็ต้องหาหนทางระงับความทุกข์นั้นเสีย แล้วเราก็จะหมดทุกข์ เมื่อรู้ว่าความทุกข์เกิดจากสาเหตุอะไร ก็ทรงสอน ให้รู้ชัด แล้วหาทางดับทุกข์นั้น พระพุทธองค์ทรงแสดงว่า ทุกข์นั้นเกิดมาจากใจ ใจเต็มไปด้วยกิเลสสามกอง ก็คือราคะ โทสะ และโมหะ เมื่อเกิดขึ้นแล้วทำให้จิตใจร้อนรนกระวนกระวาย ทำให้จิตใจของตัวเองร้อนยังไม่พอ ยังทำให้สภาพแวดล้อมต่างๆร้อนรุ่มไปด้วย เมื่อกิเลสเหล่านั้นเกิดขึ้นในใจ ก็ต้องดับที่ใจ กล่าวคือทำลายกิเลสเหล่านั้น ถึงจะไม่หมดแต่ก็ให้ลดน้อยตามลำดับด้วยการเจริญเมตตาภาวนา หาอุบายวิธียับยั้งชั่งใจ ไม่รู้อำนาจกิเลสเหล่านั้น ด้วยวิธีการเหล่านี้จิตใจก็จะสงบเยือกเย็น ใสสะอาด ความทุกข์ก็จะเบาบางจางหายลงไป ประการที่สี่ก็คือมรรค มรรคหมายถึงข้อปฏิบัติที่นำไปสู่ความดับแห่งทุกข์ หรือแนวทางที่จะดับทุกข์ การที่จะดับทุกข์ให้หมดสิ้นไปจากใจนั้น ต้องมีวิธีที่เหมาะสม เพราะจิตใจของมนุษย์มีสภาพที่ละเอียดอ่อน มักกวัดแกว่งอ่อนไหวไปตามอารมณ์ต่างๆได้ง่าย การที่จะรักษาจิตใจให้อยู่ในภาวะปกตินั้น ต้องฝึกหัดปฏิบัติไปเรื่อยๆ ในการปฏิบัตินั้นไม่ควรจะปฏิบัติให้สุดโต่งสองอย่าง ก็คืออัตตกิลมัฏฐานุโยค ได้แก่การปฏิบัติด้วยการทรมานตัวเองให้ลำบาก เช่นการอดอาหารเป็นต้น สอง กามสุขัลลิกานุโยค คือได้แก่การเอาใจไปคลุกเคล้าอยู่กับกามอารมณ์ หรืออารมณ์ที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพราะธรรมชาติของจิตใจนั้น มักจะไหลไปตามกระแสของโลก เหมือนน้ำที่ไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ การจะพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น จากกระแสของโลก พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้ปฏิบัติตามทางสายกลาง คือไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไป เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา หรือมรรคมีองค์8ประการ กล่าวคือ ผู้ที่จะดำเนินตามทางสายกลางนี้ จะต้องประพฤติปฏิบัติตามองค์ธรรม8ประการ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ก็คือ1สัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นชอบหรือถูกต้องตามทำนองคลองธรรม 2สัมมาสังกัปปะ คือมีความดำริติตรองในทางที่ควร 3สัมมาวาจา คือการเจรจาพาทีที่ชอบ 4สัมมากัมมันตะ ก็คือการประกอบการงานในทางที่ชอบที่ควร คือมีความสุจริต 3 ประการ 5 สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงตัวเองในทางที่ชอบ คือเว้นจากมิจฉาชีพ 6 สัมมาวายามะ มีความเพียรพยายามชอบ 7 สัมมาสติ คือการระลึกชอบ และ 8 สัมมาสมาธิ คือการตั้งจิตมั่นในทางที่ชอบ มรรคมีองค์ 8 ประการนี้เมื่อสรุปแล้วมี 3 ประการใหญ่ๆ ก็คือศีลสมาธิปัญญา ทั้ง 3 ประการนี้ต้องสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด คือเมื่อมีศีล เมื่อศีลไม่มีสมาธิก็ไม่เกิด เมื่อสมาธิไม่เกิดปัญญาก็ไม่มี ดังนั้นการแก้ไขปัญหาชีวิตจะต้องดำเนินตามทางสายกลางได้แก่ ต้องมีศีลธรรมประจำใจ มีความหนักแน่นมั่นคง ไม่หวั่นไหวหล่อแหละ และใช้ปัญญาเป็นเครื่องส่องทาง ให้บรรลุถึงเป้าหมาย อริยสัจ 4 ประการนี้เป็นธรรมที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้เป็นหัวใจแห่งพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะคำสอนของพระองค์ ซึ่งมีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ และเมื่อสรุปแล้วในอริยสัจ 4 นี้เอง เมื่อเราประสบกับปัญหาหรือสิ่งต่างๆ ที่ต้องใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาหาสาเหตุ ว่าเกิดจากอะไร พิจารณาดูให้แน่วแน่ หาแนวทางที่จะทำให้ปัญหานั้นหมดสิ้นไป วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล แสดงพลังแห่งความสามัคคี และน้อมระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้ทรงวางรากฐาน พระพุทธศาสนาเอาไว้ รวมถึงประกาศสัจธรรมซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐ อันเป็นหลักปฏิบัติ และเป็นเครื่องส่องทางในการดำเนินชีวิต ให้แก่สาธุชนทั้งหลาย ท่านสาธุชนทั้งหลายแม้พระพุทธองค์ทรงเป็นอัครบุรุษ เป็นบุคคลผู้ประเสริฐ แต่พระองค์ก็ไม่ทรงพ้นไปจากสัจธรรมก็คือความตายได้ การเสด็จดับขันธปรินิพพานของพระองค์นั้น มีค่าสำหรับเราท่านทั้งหลาย เพราะพระองค์ได้ทรงประกอบแต่ความดี ทรงบำเพ็ญพระองค์ให้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลก ตลอดจนพระชนชีพ ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน ควรนึกถึงและคำนึงอยู่เสมอว่า ชีวิตนั้นเป็นสภาพที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน วันนี้อยู่พรุ่งนี้ตายคล้ายความฝัน หาประโยชน์เป็นสาระแก่นสารมั่นคงไม่ได้ เพราะฉะนั้นในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ควรเร่งขวนขวาย กระทำแต่ความดีทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองและสังคมโดยส่วนรวมเหมือนอย่างที่พระพุทธองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นบรมครูแห่งเราทั้งหลาย ได้กระทำเป็นตัวอย่างมาแล้วดังนี้ ในกาลอันเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณบารมีที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้ว จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติ อุปัตวันตรายทั้งปวงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัย4ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมแล้วไซร้ ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จสมดังมโนปณิธานทุกประการเทอญ อาตมาภาพได้นำธรรมะมาชี้แจง ก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติว่ายุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้